สวัสดีครับวันนี้ผมนาเล็กช่องเอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพา นานานักตกปลาทุกท่านมา ทำวิธีรักษามะขวิด ไม่ให้มันเน่าเสียนะครับก็คือให้มันยัง เป็นเปียกๆแบบนี้นะครับเวลาเราผสมเหยื่อเราก็จะใช้แบบนี้นะครับไปผสมเลยนะครับสดๆแบบนี้นะครับ รักษาไม่ให้มันเน่านะครับเราจะรักษายังไงนะครับไม่ให้มันเน่าไม่ให้มันขึ้นรานะครับ นี่นะครับมะขวิดนี้ผมได้มา10 กิโลนะครับมะขวิดนี้มันก็จะมีทั้งเนื้อทั้งเม็ดแบบนี้นะครับผม โอเคครับวิธีการทำนะครับ10 กิโล ต่อ น้ำตาล1 กิโลนะครับ น้ำตาลที่เราจะใช้นะครับก็ต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับจะมีกากน้ำตาลอยู่นะครับ น้ำตาลทรายแดงนั้นไม่ได้กัดสีนะครับถ้ากัดสีจะไม่มีกากน้ำตาลนะครับถ้ากัดสีเป็นน้ำตาลทรายขาวเมื่อไหร่ จะไม่มีกากน้ำตาลเหลืออยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กากน้ำตาลที่มีอยู่ก็คือจะมีอยู่ ในน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับ หรือถ้านานา ท่านใดมี กากน้ำตาลนะครับก็สามารถที่จะซื้อมาสักขวดหนึ่งเทราดได้เลยนะครับแต่การใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันก็ จะนี่นะครับเราก็จะเท เลยนะครับเท แบบนี้เลยนะครับ แล้วเรานั้นก็ผสม10 กิโลต่อ น้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับมันจะหอมมากนะครับมันจะเป็นเหมือนขนมหวานเลย นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เมื่อก่อนคนโบราณเขาทำกินแบบนี้ไหมนะครับ
สุดยอดเลย
นะครับ เราก็นวด นี่นะครับ จากนั้นเราก็นำแป้งนะครับมาแล้วก็มาห่อ ทำเป็นขนม ทีแล้วก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำถังสีของเรามา คือบางที เราไปใส่ตู้เย็นใช่ไหมครับแล้วตู้เย็นมันไม่พอครับแต่การหมักมะขวิดไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เนื้อมะขวิดแบบนี้ในการไปผสมเหยื่อตกปลา นะครับ นะครับ เกือบเต็มถังสีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ปิดฝาของเราไว้นะครับปิดไว้ จากนั้นเราก็เอาไปวางไว้ในบ้านของเรานะครับโดยที่เรานั้นไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นวันที่2เดือนมกราคมนะครับ ปี2566ครับ ครับนะวันนี้เป็นวันที่17เดือนมกรานะครับ ผมได้ หมักมะขวิดไว้นะครับไม่ให้มะขวิดเน่านะครับผมหมักไว้ตั้งแต่วันที่2นะครับ ส่วนมะขวิดนี้นะครับผม เอามาตั้งแต่ปีใหม่นะครับแล้วก็หมักไว้ตั้งแต่วันที่2นะครับวันนี้เป็นวันที่17ก็รวมระยะวันที่หมักไว้ก็ประมาณ15วันนะครับ เราจะมาดูกันว่า เนื้อมะขวิดของเราจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะได้ผลดีไหมนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทำเหยื่อนะครับ ส่วนการ ผสมเหยื่อแล้วก็การทำชิปมะขวิดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ คลิปหน้านะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่รักษาเนื้อมะขวิดไว้นะครับไม่ให้เน่าเสียนะครับโอเคเรามาดูกัน เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรไหมมีลงมีลาไหมนะครับ นี่ครับผมเพิ่งเปิดจริงๆนะครับแล้วก็เนี่ย มันจะมีไอน้ำอยู่ตรงฝาถังของเรานะครับ ส่วนมะขวิดของเรานี้ก็จะ เนื้อจะออก น้ำตาลเข้มเลยนะครับ แล้วก็จะร่วนซุยนะครับจะซุยมากเป็นเนื้อทรายนะครับร่วนซุยดีนะครับ แล้วเวลา การที่เรานั้นจะเอาเม็ดออกนะครับ เราก็แค่ใช้ตัวนี้นะครับร่อน ก็คือกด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 ลงไปนะครับ หรือถ้าใครจะใช้แบบเป็นผ้าลี่ บีบเอาเนื้อมะขวิดก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ มันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเนี่ย เราก็จะได้เนื้อมะขวิดแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้า เรา ไม่คิดอะไรมากนะครับเราไม่อยากจะร่อนนะครับเราก็สามารถ ผสมได้เลยนะครับเอาไปตกหน้าดินได้เลยนะครับ แต่เวลาปั้นเหยื่อนะครับก็อาจจะทำให้ เหยื่อของเรานั้นแตกได้นะครับแต่ว่า ถ้าเรามีขนมปังพอหรือว่าลำพอ เหนียวพอนะครับมันก็ ไม่แตกง่ายนะครับ บางคนก็ผสมแบบนี้เลยนะครับบางคนก็ ยีเอานะครับหรือบางคนก็ใช้ผ้าลี่นะครับในการที่จะ บีบบีบบีบแยกเม็ดแยกเนื้อนะครับเพื่อจะใช้ในการตกปลานะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ